ทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านของเรานะครับ หน้าร้านเนี่ยก็จะมีแมงมุมหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่เลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะเวียนมาที่จตุจักรนะครับ กรุงเทพนะครับ สามารถแวะเวียนมาที่ร้านนะครับ หน้าร้านอยู่ตรง เจ เจ มอ ประตู สาม อยู่ระหว่างตลาดสัตว์เลี้ยงกับตลาดปลา ซึ่งหน้าร้านเนี่ยก็จะมีสัตว์หลากหลายชนิดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่าทะเลทรายตะกี้ก็ได้เห็นแล้วว่ามีพวกแมงมุม นอกเหนือจากนี้ยังมีแพะแคะอีกด้วยนะครับ แมงมุมก็มีสต็อกเยอะมากๆ มีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ baby นะครับ มีหมดเลย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูลูกของแมงมุม นี่เลยเนี่ยก็จะเป็นลูกของแมงมุม golden knee charcoal นะครับ แมงมุมที่ร้านเนี่ยก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แมงมุมก็จะมีตั้งแต่ black widow นะครับ black widow หรือว่าแม่ม่ายดำหลังเพลิงนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นพวก จี บี บี นะครับด้วยนะครับ มี tiger rum นะครับ พวกตระกูล แอล พี จี นะครับ หรือว่าตุ๊กแกยิ้มก็มีเช่นกัน นอกเหนือจากนี้แล้วทางร้านของเรานะครับ ยังมีเป็นตุ๊กแก fat tail หรือว่าหางอ้วนนั่นเอง บางคำเราอาจจะใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูกนะครับ พวกตระกูลงูก็มีเช่นกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้งูมีน้อยนะครับ งูมีน้อยมากๆ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ จากสัตว์พวกนี้ก็ยังมีพวกปลากัดด้วยนะ ใครที่แบบว่าแวะเวียนเข้ามาสามารถแวะมาดูได้ มีกระรอกด้วย แต่ว่าตอนนี้กระรอกหมดนะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีหนูแกสบี้นี่เลย มีแกสบี้ขนยาว แกสบี้ขนสั้น หรือว่าจะเป็นหนูตะเภานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราพาไปดู Bearded Dragon เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปนะทุกคนนะ จะเป็นคลิปแรกที่แบบว่าแนะนำร้านนะครับ ใครที่สนใจสามารถแวะไปชมเราผ่านช่องทาง TikTok ได้เบียดก็มีหลากหลาย morph หลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวแดงดำเหลืองคือเยอะมากๆทุกคน หรือว่าใครสนใจสีเทาก็คือหน้าคนขายลูก ได้เลยนี่เลย เยอะมากๆนะ จริงๆมีสัตว์เยอะกว่านี้นะครับ มีคาบิบาร่า มีนกแก้วด้วย ใครสนใจแวะเวียนเข้ามาดูที่หน้าร้านดีกว่านะครับ